สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุง เบิดสมองสบอนเนาะมื้อนี้สิพาเข้าป่าหาเฮ็ดคือเก่าตาม
หาอยู่หากินพี่น้องเลย
<laughs> ตามวิถีชีวิตบ้านเฮา
ตอน แม่นตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าเนาะ
แม่น
กำลังสิพากันขึ้นโคกพี่น้องเลย
ไปตอนแลงรอบค่ำ
ไปหลับขำเมื่อเช้านี่ก็ไปในไลน์เติบเนาะแต่ว่าห้ามไปได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเพอฝนตก
โอ้ย โอ้ย
ห้ามไปคนเดียวมือหนึ่งก็กางจ้องมือหนึ่งก็จับอันไม้เขี่ย เริ่มไปได้ถ่ายคลิปพอน้องเดือนนั่นเอาลูก
เบิ่งเบิ่งป้าหนามมากพี่น้องเอ้ย
พี่น้องพอน้องเดือนมาเห็นนี่แหละป๊าดเฮ้ย
พี่น้อง
ว้ายเฮ็ด มันเฮ็ดไข่เด้อเฮ้ย
จังละ
นั่นนั่นดอกนะ
อืมเห็นดอก
อืมพี่น้อง
โอ้โห
ผู้ อืม
มัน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 เบิ่งดมมาก่อน จะเฮ็ดหยังดอก
เฮ็ดกินได้นี่แหละ
อืมเฮ็ดกินได้พี่น้องเอ้ย
เจ้าคือมาเลย
ว้าย
หากมาเจ้าก็เห็นเลย
ดีเนาะ เขากับเขา ป๊าดมีแต่ดอกพอดีงามเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
อ้าวนั่นมันดอก
คิดมั้ง นี่
เห็น อ้าวดอกเอียงคือบ่เอาตีนมาเลย
เนี่ยมัน
มันหลุดบ่
อืม
เลยลองลองเขาเห็น มันน่าจะเกิดเนาะ
อืม หามึงอีกเฮ้ย
เป็นหมูเล่นในบึงทง
พอน้องเดือนห้องพี่น้องเอ้ย เห็นยังเฮ้ย
อืม เดี๋ยวมานี่นี่ที่เหยียบมันนี่แม่นอยู่นี่ ไปน้อยๆมัน
อืมบ่แม่น
อืม บ่แม่นจะได้ไข่เห็ดละโงก
โอ้ยสุไปเอาดอกแนวนั่นน่ะเอาเมื่อก็เป็น ขี้กระตา
เออ
นี่พี่น้อง ไป พอน้องเดือนขึ้นมาเถอะวะ เห็นอีกเลย ไข่เห็ดละโงก
เออ
<laughs> ไข่หนึ่ง
ชมคือว่าไข่เนาะคือไข่เนาะหน้าตา
อืม เห็นไข่หนึ่ง
ไข่เห็ดละโงก
หามาอีกเฮ้ย น้องเดือนยังบ่เห็นยังอยู่พี่น้องเอ้ย เออหมอเขาจีบมาบ่ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ยมาหอดนี่ อย่างก็พอน้องเดือนจะลอย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เห็ดเหลืองก็เอาบาทนี่ ตอนแรกก็สิเอาพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ค่อยมักกินปานใดมันขม พระบษัทบ่คมก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อ อุ้ยพี่น้องพุ่นน่ะผู้ มันกำลังสิเกิด โห ยังหน่อย เฮ้ย เห็นบ่ พอน้องเดือนกับบ่เห็นว่าซั่น โคกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยังเฮ้ย เฮ็ดเผิงบ่ เออ เอามาเบิ่งดู มันเอาบ่ ไปเบิ่งกับพี่น้องเอ้ย
จะได้เฮ็ดการกิน
โอ้ยเฮ้ยเฮ็ดเผิงเขาเลยน้ำเจ้านะ
ฮะ
เผิงเขา
ให้เพิ่งเขาวะนี่นะ
อืม
คือใครแต่เขาบ่ถิ่มนี่พี่น้องเอ้ย
อืมเฮ็ดเผิงเขา
งามบ่
เอาไหมเฮ้ยเห็นอีกแล้วนะ
พี่น้องเอ้ย จะได้เฮ็ดหยังเมื่อกี้นี่
โอ้ยเฮ็ดยังเฮ็ดเหลืองให้เอ้ยนี่ โพดแต่เฮ็ดเหลืองนี่แหละ
เออ
ไม่ท่าแม่พี่น้องเอ้ยท่าแม่เพิ่นมาก
ถ้าไปเบิ่งใครเฮ็ดละโงกบ่เคยเห็น
พอลองเดือนสดไปเบิ่งไข่เฮ็ดละโงกก็จะบ่ทันเอา
เฮ็ดแล้วเจ้านี่ งานนี้เนาะ นี่มันสู้เขาบ่ได้นี่
ใส่
เดี๋ยวเพิ่งเฮ็ดโง่เพิ่ง เฮ็ดถึงเขา
เห็ดเหลือง งามเลย
แม่นแต่ว่า
ไหน โอ้ย
แม่นเด้อ
อีหยังสะพนอยู่นะไม่เฮ็ดพี่เบื่อติ
นี่นะ นี่แหละนี่
เฮ็ดอันนั้นว่ามันไข่เฮ็ดละโงกเด้อเฮ้ย
อันนี้อะไร
อ่ะ มันเป็นเฮ็ดอันอันน่ะ
อ่า
เฮ็ดขาเด้
เอาอยู่
เอ้า
เดี๋ยวงานเนาะโอ้ยเขาเรียกว่าไข่เฮ็ดละโง่
อืม
ผลปุโร
เบิ้ง บางกล่องติเลย
นี่พี่น้องเขากำลังผลใช่ไหม
อืม
งามเนาะ
อืม
โอ้ยเขาเรียกว่าเห็ดไข่เห็ดละโง่ อืม
เฮ็ดขานี่นะ
อืม
มันสิคืนๆจักหน่อย
อืม
เคลียร์มึงอีก
มันก็เอาเบิดอยู่บ่ว่าเห็ดอันที่จะเห็ดของเขา
เคลียร์เคลียร์
มันบ่เห็ดข่อย หมุนแล้วใส่ถุงใส่ถุง
เฮ็ดพอน้องเดือนอันนี้ ทงคือสีอีกเลย
แกะใหม่ก็
โอ้ยเฮ็ดเละๆจักเอาเนาะ นี่ไข่เฮ็ดละโง่โก้เพิ่นได้ไข่เฮ็ดละโง่โก้ย
บ่เห็นเห็ด แต่จะอยู่ดอนตัวผู้ผู้ได้แต่มาปะเขา
นอนตัวเขาใหม่นะ
อืม นี่ต้องขอตะบิดผมเนาะ
นี่นะนี่จะเอาในสายสารนี่
หืเอาในดอนตัวอันที่ลังที่
เฮ็ดเผิงขาว
อืม คือคือเขาเอามาจะเบิ้ง แต่ต้นใหญ่ๆเมื่อกี้เขาบอกคิดเอาเฮ็ดเป็นเขาเนาะ ขอเฮ็ดพี่เบื่อเขาจะขอไปเตะที่ ก็หาจะเบิ้งก่อน นี่แหละเอาในนี่นะอยู่ใกล้ก็นี่ ไปเลยบอก
มียังเฮ้ย
นี่ คอยเอาเบิร์ดที่บอกว่ามันมีลายตัวหาง จับไปจะช่องเด็กคือ เอาอ่ะก็ลืม
เฮ็ดเฮาก็ได้พอ พอแกงพออ้อเลยพี่น้องเอ้ยอะไรเติบเลย มากับพ่อน้องเดือนเฮ็ดก็เฮ็ดสมาปิหั่นแหละพี่น้อง พ่อน้องเดือนเขาไปหาเพิ่ง
เฮ็ดร่วมมิตร
เฮ็ดรวมมิตร เฮ็ดสมาปิ ลายอันนี้ก็เป็นเฮ็ดเหลืองนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่อยากเอาก็ต้องเอาพอเฮ็ดแหละสะออนมันนะเฮ้ย เอาเมื่อถ้าแม่ไปกระหมัก
ข่อยก็เอาเลยเด้ เฮ็ดเรื่องหา
เห็นอีกเลยพี่น้อง
งามเนาะ
อืม เฮ็ดก่อ
ก่อเว้ย
เฮ็ดละหมาค่ะแหละ
โยก่อเฮ็ดโคก ก่อโคกบ่
เฮ็ดก่อโคก
โอ้ย
โอ้ยหัวเป็นตาเตะแต่พี่น้อง
ไป พี่น้อง
เคียมดูหันนะหัวหยานะ จีบจีบ
พวดขึ้นมาไอ้นี่นี่นี่เจ็บเอา
อัดไว้อัดไว้ สิเอาบ่
เอาเลยเนาะไอ้พี่น้องเอ้ย ไข่ไดโนเสาร์ ชาวพุทธาบนเอาเฮ็ดเน่าพี่น้องเอ้ย
ก็แล้วว่าตีนเห็ดอัน
ตาบดถึง
คิราตีนเห็ดอัน
มันก็เอาพี่น้อง
เผิงเขา
เพราะว่าคันบ่เอาโอ้ยบ่ยังดอก คันบ่เป็นของเฮามื้อนี้มื้อหน้าบ่เป็นของเฮา
หาอีกบัดนี้
เรื่อง
อืม
โอ้ยมาแต่เฮ็ดอันนี้เนาะเจ้าเนาะ
อืมมาได้เลย เฮ้ยเอาให้พี่น้องเบิ่งอยู่เห็ดเหลืองๆอันนี้เห็ดหยัง
เฮ็ดเขาเอิ้นเฮ็ดหำมะพร้านแม่นอยู่
เก็บมา
งามเนาะ
แซ่บได้ เฮ้ยครับปอกคันดูปอกนะปอกแล้วมาเสียบย่างสุดยอด
แซ่บบ่อย่า
แซ่บ
เพิ่นเคยกินดอกเฮ็ดเหลืองพุ่นน่ะเฮ้ยเป็นหมู่
อืม แต่ว่า ข้านแต่ปอกพี่น้องเอ้ยมันปอกยากต้องปอกเรื่องๆมันออก โอ้ยพี่น้องเบิ่งนะกว่าหนะนะ คันบ่เอาก็เสียได้มึงดูพี่น้อง น่ะเห็ดเหลืองน่ะ น่ะทางนี้กะ ดู สะอ่อนมัน
เออไป
อิหยังขาวๆน่ะ
ไป ไปไข่ไดโนเสาร์อีกแล้วพี่น้อง ไข่ไดโนเสาร์ อื้อหือ
ดวงดีซะเหลือเกินวะ
โอ้โหพี่น้องเอ้ย คักแท้ อืมซับวินายังสู่ข่อยบ่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ของข่อยอันนี้ซับวินาเอ้
ยังดีๆยังดีๆ
ย
<laughs> เอาใส่
ซับวินาสู้ข่อยบ่ได้ดอกมื้อนี้นั่นเอ้ย บ่ได้บักใหญ่สุดแล้ว
แถวนี่แหละเฮ้ยเมื่อวานนี่ทำแม่เพิ่นได้เฮ็ดเพิ่งเขา
หาเลี้ยวก็หาเลี้ยวบ่
แต่ยังดอกน้อยๆอันใดเฮ็ดเพิ่งเขานะ
มันงงกับพ่อมีเนาะ อื้อหือหือเราดูเรา
เกิดยังขึ้นก็พอน้องเดือน
ไล่ปุ๊บเป็นบ่ถ่าย
ท่านดิ
ขุบน้ำพี่น้องเอ้ยเจ็บเด้ปวดมือเด้
อืม
เดือดแตกโอเคใช่
มาเบิ่งดู
ขุบปุ๊บ
บุญหาเฮ็ดกบก็ได้เฮ้ยมาแกงสกันเลยมาใส่
อืมนะคะ
อืม
เปิดใบตองเต้นโดดโดด
พอน้องเดือนอย่าบังกล้องอิหยังนั่นนะเหงาใหม่นะ
ใช่ อืม นี่บ่
เออ
พี่น้อยแท้
ผู้ดีเฮ้ยผู้ดีแซ่บเฮ้ย อันนี้เอิ้นเอิ้นว่าอ๋อเฮ้ย
นี่ของเราเป็นเพลงนะนี่
สองดอกเฮ้ย
นี่
อื
นี่
ม
มันต้องจังซี่ มันข่อยนะมันต้องจังซี่
หาบังอีกเฮ้ย
ถือกินกับไปได้ข้าง
จะเหยียบบ่
อย่าเลย
ได้ภูมิตัวไหนอีกได้หาบ่
โอ้ยมันกระเด็นออกมานำ
อืม แม่นบ่ตัวนี้
มันจะไม่เห็น
บ่แม่นเด้อเอ้ย
เฮ็ดอันนี้ออกเป็นโม่เฮ็ดอัน
คือสิบ่มีแล้วแหละ พอน้องเดือนห้องมาพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้อีหยัง
ของแซ่บพี่น้อง ของดีหายากหอยเดือเนาะบักใหญ่เลย
พี่หนามาดู ปา
หอยเดือหรือว่าหอยทากเนาะ
ด เออ
แม่นบ่
แสบ ปู๊ยเฮ้ย
รสชาติมันสิขม อืมหลาย หลายเกินอะ
มาหลายกระดกกระโดดเลยพี่น้องเห็ดเหลืองนี่
มันสิบ่ไต่บ่เนี่ยเฮ้ย บ่ไต่ดอกเนาะ เที่ยวเบิ่งเอาเด้อ
ในกระตากระลายเห็ดเหลืองพ่อเลยพี่น้องเอ้ยบ่เอามันดอก ไว้คนอื่นเขาเอาเสีย
อืม แกง
มาแกงสลามกับขม
แกงรวมกันเนาะ
แกงรวมมิตร เราพี่เคย นี่พี่น้องมียังอันนี้
โอ้
จัดการเลย
ส่วนเขานี่พี่น้องเอ้ยอ้าว
โอ้ยสวน เดี๋ยวเบิ่งดูไปหูของผม
ส่วนส่วนมันถือเงามันพี่น้อง จักว่ากรุดปุดเลย
ส่วน พ่อน้องเดือนนี่โอ้ย
พี่เฮ้ย
ไปหามึงอีกเฮ้ย
เอาอยู่
พี่น้องเห็นอีกแล้ว กำลังสิกลับพี่น้องเอ้ยกำลังสิย่างแต่ป่า ผัดมาพ่อไข่บักงามๆหนึ่ง
โอ้โหเลี้ยวมาแต่ผมยังเห็น
เหลือมากหรือเปล่า
เออเหลือมากเลย เอ้า งามงามพี่น้องบ่ได้กินซ้ำนี่
เอาถือดู พาดพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็ส้มมาพาควันแล้วพี่น้องไปติค่ะมาเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
นี่ โดย เป็นกำลังใจเนาะ
ไปเลยพี่น้องโอ้ยสะอ่อนเฮ็ดนี่พี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้พ่อน้องเดือนเด้อพี่น้องหาเห็ด
พอกันคลิปหน้าพี่น้องอันนี้เฮ็ดโมเมนต์อันยังได้พี่น้องเฮ็ดผึ่งได้อันนี้กะ
หาเบิ่งหลายๆเนาะ เห็ดผึ่งบ่นะ
เฮ็ดผึ่งติงต่ำมันดิ โอ้ ไปเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้ากับสบายด
สีบายดี
มือเดียว